Yeah. ตอนเด็กๆไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งโลกจะประกบหน้าว่าวันหนึ่งจะมีกฎเข้ามากำหนดค่าและมันคงไม่มีที่ทำดีแล้วปรากฏว่าทั้งหมดคือทำฟรีไม่สะดุดดีแถมตลกมากไม่มีมนุษย์ที่มักโลภในจักรวาลนี้มันไม่มีเปอร์เซ็นต์คอร์รัปชันในสมการหรอกคิดภาพเข้าใจว่าคนทั้งโลกคงจะเป็นประมาณนี้แต่ประจักษ์กับตาว่ามันต่างกันบานในความจริงทุกคนก็ต่างพยายามจะผ่านความทรมานออกจากบ่วงพันธนาเพราะเรายังเด็กและไม่ค่อยจะห่วงยามชราและอยากทะยานจนเลยว่าจักรวาลมนุษย์เป็นหน่วยธรรมดาบางคนอวดกันบลาบลาบวกกันคาตาไม่คิดว่าต้องมาปวดกับบาลกับคนหมวกทรงกะลาเช็ดเหมือนมองคนจั่วกันตามทางอยู่บนโลกที่ป่วยไปตามกาลแล้วก็ทำได้แค่สวดภาวนา Yeah.
ฉันเดินต่อไป
เอย
แค่เดินไปอีกวัน
อาจเพราะพวกเราทุกคนแต่ก็มีปากท้อง เราทะเยอทะยานให้มีทุกอย่างพร้อม เราอดทนสู้กับงานแล้วก็อากาศร้อน มองข้ามกิเลสตัณหาที่เข้ามาหว่านล้อมเพราะกฎเหล็กของเวลาคือมันไม่อาจย้อนต่อให้เราจะบูชาด้วยการแหกปากร้องชีวิตจริงมันไม่มีโค้ชที่คอยมาสั่งซ้อมไม่มีใครบอกว่าอนาคตมึงจะลำบากน้อง อาจารย์ที่ดีที่สุดมันอาจเป็นเพียงประสบการณ์มันจะบอกว่ามึงคนบู๊หรือมึงคนหลบมันเราต่างก็มีเหตุผลตัวเองที่เอามาถกกันจนบางทีเราก็กดดันเมื่อไหร่มันจะหมดวันบางทีเราหมดประโยชน์ไปพร้อมกับวันที่หมดตังค์บางเวลาความคิดมันก็เปลี่ยนเป็นโหมดดำวุ่นวายและวนเวียนปนกันไปจนหมดกรรมเพื่อหยิบเอาความสำเร็จสักอย่างขึ้นมาเป็นบทนำ
ฉันเดินต่อไป แค่เดินไปอีกวัน
ย่อ มอง แสงสว่างที่ผ่านจากทางหน้าต่าง ต้องเจออะไรต้องไหลและหลากจนถึงวันที่เราต้องจาก ต้องผ่านเส้นทางที่มันช่างประหลาดไปถึงวันที่เราต้องห่างต่างต้องเจอกับความลำบากไปจะไม่เหลือใครให้กราบเลี้ยงความทรงจำเอาไว้เป็นฉากที่เคยทำก็แค่หวังจะไม่เป็นบาปต่อยไฟจะเผากายหรือว่าต้องเดียวดายกูแค่อยากพักใจมันเย็นก่อนเหนื่อยล้านี่พูดมันได้เต็มปากวนเวียนมันกับควันที่อยู่เต็มปอดกูลืมสิ่งที่หลอกแล้วสิ่งที่รู้ว่ามันออกไปสู้มันก็เป็นดาบกูลิขิตชีวิตกูเป็นกาบกรสุดทนแต่ข้างในยังไม่อยากพอและทุกก้าวที่ต้องเดินถึงแม้มันอย่างร้อนแต่ยังไงข้างในกูก็อยากลองจึงต้องโตขึ้นให้มากขึ้นไปกว่าเดิมตอนที่มองตัวกูเองออกมาจากจอไม่ต้องเจอกับปัญหาใจกูอย่างพร้อมและถึงแม้ตัวกูเองคงไม่อาจรอคงไม่มีสิ่งใดหรอกที่ถาวรวันเวลาผ่านไปจะไม่ต้องจากจรขอให้ก้าวอยู่สลาดที่อดีตที่ผ่านบอกตัวเองไงหาอย่าประมาทพอสิ่งที่ทำเป็นจุดหมายที่เราก็ต่างมองเป็นน้ำเสียงที่ตะโกนออกมาจากคอเป็นเหมือนงานประจำบอกตัวเองให้ฟังเพราะว่าแสงตะวันมันคงไม่ต่างพรฉะนั้นมึงอย่ารอ
ฉันเดินต่อไป นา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  แค่เดินไปอีกวัน